สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในวันหยุดแบบนี้นะคะ ตื่นนอนกันหรือยัง วันนี้ค่ะ แอดก็มีแนวทางดีๆนะคะ สำนักที่ให้เข้าในส่วนของงวดที่แล้ว แอดก็รวบรวมมาให้ในคลิปนี้นะคะ เอาไว้ตามกันต่อเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันว่ามีสำนักอะไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเนาะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูแนวทางสำนักแรกกันก่อนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นของเขยเหนือข้อมูลงวดที่แล้วของเขานะคะ เด่นหน่วยล่างก็เข้าในส่วนของ เก้าเจ็ด ด้วยกันนะคะ แต่เลขล่างจะออกในส่วนของ เก้าแปด เนาะ ก็ ก็ถือว่าไปออกในส่วนของเลขบนนะคะ เก้าเก้าเจ็ด นะคะ วันนี้ค่ะสำหรับคนที่ติดตามของเขยเหนือนะคะ เด่นล่างนะคะก็จะให้เลขสาม เลขหก เลขแปด แล้วก็เลขเก้าด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันเนาะว่าแนวทางงวดนี้ค่ะจะมีตัวเลขของเขยเหนือไหมนะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเขยเหนือด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของคนตาทิพย์นะคะ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา เลขเจ็ดเก้าก็ไปออกในส่วนของเลขบนอีกแล้วนะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะ ของคนตาทิพย์ข้อมูลหลักสิบนะคะ ก็เลขบนจะเน้นนะคะ หลักสิบจะเน้นเลขศูนย์กับเลขเก้านะคะ ตัวเจาะเน้นก็จะมีศูนย์หนึ่งกับเก้าหนึ่งนะคะ ส่วนเลขรองค่ะจะมีศูนย์สี่ ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด เก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าสี่ เก้าแปด เก้าห้า แล้วก็เก้าสามนะคะ ต่อมาค่ะ หลักสิบเลขท้ายสองตัวนะคะ ก็เป็นเลขล่างนั่นเอง จะเน้นเลขเจ็ดกับเลขห้านะคะ หลักสิบ ตัวเน้นก็จะมีเจ็ดแปดกับห้าแปดนะคะ ตัวรองก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดเก้า ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหก แล้วก็ห้าเก้าด้วยกันนะคะ ก็อันนี้ลองดูค่ะนะคะ ของคนตาทิพย์ก็สำนักนี้ก็เข้า บ้างหลุดบ้างนะคะ สถิติของเขาแต่ก็ไม่ถึงกับขี้เหร่นะคะ ใครที่ชอบก็ลองหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดไว้ได้นะคะ ก็ขอบคุณของคนตาทิพย์ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของอาจารย์ธนศักดิ์นะคะ ก็เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็เข้าในส่วนของ เก้าแปด นะคะ ส่วน เก้าเจ็ด ก็ไปออกในส่วนของเลขบนด้วยนะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะของอาจารย์ธนศักดิ์นะคะ เลขสองตัวเลขล่างจะมี หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สามหนึ่ง สามสอง สามหก สามเจ็ด สามแปด แล้วก็สามเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด แล้วก็สี่เก้าด้วยกันนะคะ ก็ตัวเลขของอาจารย์ธนศักดิ์ก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ ใครชอบเลขไหนก็ตามเลขนั้นเนาะ เดี๋ยวก็หาข้อมูลนะคะ ในส่วนของเลขดับมาตัดกันได้นะคะ ก็ขอบคุณของอาจารย์ธนศักดิ์ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแอดบูน อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็เข้าในส่วนของเลขแปดเก้านะคะ เลขล่างเนาะ แนวทางงวดนี้ค่ะ เลขตารางของแอดบูนก็ให้เลขห้านะคะ เลขสอง เลขเจ็ด เลขหก แล้วก็เลขแปดด้วยกันนะคะ เจาะเลขสามตัวจะมีเจ็ดหกแปด หกสองแปด สองแปดเจ็ด แล้วก็สองเจ็ดหกนะคะ ส่วนเลขเบิ้ลก็จะมีห้าเจ็ดเจ็ดกับหกแปดแปดด้วยกันนะคะ สองตัวก็จะมีหกแปดกับแปดเจ็ดนะคะ อันนี้ก็ลองดูค่ะ ใครที่ติดตามผลงานของแอดบูนก็ลองมาแคปเก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากของแอดบูนด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของบอกลาภนะคะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็เข้าในส่วนของเลขแปดเก้ากับเจ็ดเก้าเลยนะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะ แอดเลยนำมาฝากกันต่อนะคะ เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกันเนาะ ก็แนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นให้เลขศูนย์ เลขสาม แล้วก็เลขแปดนะคะ คู่รวยสามตัวก็จะมีศูนย์สามแปด สามแปดห้า แปดห้าเก้า แล้วก็ห้าเก้าศูนย์นะคะ ส่วนตัวคู่เด่นค่ะ สองตัวก็จะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์แปด สามห้า สามเจ็ด แล้วก็สามแปด แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า ห้าศูนย์ ห้าหก แล้วก็ห้าเก้าด้วยกันนะคะ ตัวเน้นก็เป็นตัวที่สี่เหลี่ยมๆครอบอยู่นะคะ อันนี้ก็ลองดูค่ะนะคะ ใครมีโชคมีลาภก็อย่าลืมเอาไปทำบุญกันบ้างนะคะ เผื่อผลบุญจะได้หนุนนำให้ถูกงวดต่อๆไปกันนะคะ ก็ขอบคุณของบอกลาภด้วยนะคะ ต่อมาค่ะนะคะจะเป็นของหวยไทยเลยยายแลนะคะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาก็เข้าในส่วนของเจ็ดเก้าเช่นเดียวกันเลยนะคะเลขบน แนวทางงวดนี้ค่ะนะคะเด่นบนของยายแลให้เลขเด่นสามกับเลขหนึ่งนะคะ เจาะเลขสามตัวก็จะมีเจ็ดสามหนึ่ง หกหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งเก้า สองห้าหก สามหนึ่งห้า แล้วก็ห้าเจ็ดสาม หกสามห้า แล้วก็สามหนึ่งหกด้วยกันนะคะ ต่อมาชุดสองตัวยายแลก็จะมีหนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า ห้าหก ห้าเจ็ด หนึ่งห้า เจ็ดสาม สามห้า หนึ่งหก แล้วก็หกสามนะคะ ก็ลองดูค่ะของหวยยายแลนี่ก็ เข้าดีเดินดีอยู่นะคะ ใครที่ติดตามก็ลองดูค่ะนะคะ ก็ขอบคุณของหวยไทยเลยยายแลด้วยนะคะ สำนักต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของลงเร็วลืมเร็วนะคะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาก็เข้าในส่วนของเก้าเจ็ดด้วยกันเนาะ แนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นล่างให้เลขสองกับเลขแปดนะคะ ตัวเจาะก็จะมีหกแปด ศูนย์สอง หนึ่งแปด สามแปด สี่สอง แล้วก็สี่แปดด้วยกันนะคะ ก็อันนี้ลองดูค่ะ ใครที่ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ในส่วนของสามแปดก็ตรงกับบอกลาภนะคะ ของสำนักเมื่อกี้เลยเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ของลงเร็วลืมเร็วด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะนะคะ จะเป็นหวยไทยเลยหวยอีสานเหนือของแอดรุ่งรุ่งนะคะ แต่ข้อมูลชุดนี้จะเป็นชุดสรุปรวมนะคะ ก็สองสูตรรวมกันเนาะ ส่วนแต่ละสูตรใครอยากรับดูเต็มๆสามารถคลิกที่มุมขวาบนได้เลยนะคะ แอดได้อัปโหลดไปแล้วเนาะ ชุดนี้ชุดสรุปค่ะ สามตัวก็จะมี ห้าสองเก้า หกแปดห้า นะคะ สองตัวก็จะมี ห้าสอง ห้าเก้า หกแปด หกห้า สองเก้า แปดห้า สองห้า แล้วก็หกสองด้วยกันนะคะ ก็อันนี้ลองดูค่ะนะคะ ของแอดรุ่งรุ่งของเขาก็ทำผลงานไว้ดีเช่นเดียวกันเลยนะคะ ก็ขอบคุณของแอดรุ่งรุ่งด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาฝากกันเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งเลยที่จัดเต็มในส่วนของเลขเด็ดนะคะที่ตามต่อจากงวดที่แล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันนะคะ อยากให้แอดหาสำนักไหนนำข้อมูลมาแบ่งปัน เม้นบอกใต้คลิปกันได้นะคะ สุดท้ายนี้ค่ะแอดก็กราบขอบพระคุณสำหรับทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กันเนาะแอดก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆมีโชคมีลาภนะคะ ถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลโตกันทุกๆงวดเลยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ